ว่าแต่องค์ราชบุตรมังโปทำไมถึงเดินทางมาถึงที่มันดาเลย์ได้ล่ะพี่ยะค่ะ
ก็เราจะไปรับพระคู่มั่น ตอนนี้เรามีพระคู่มั่นแล้ว
อย่าว่ากระหม่อมฉันอยากจะรู้ว่าพระคู่มั่นขององค์ราชบุตร เป็นใครและเป็นลูกใครเหรอพี่ยะค่ะ
เอะแต่เราก็ไม่เคยเห็นหน้าค่าตานะเพื่อนนะ
พี่ยะค่ะ
รู้แต่ชื่อว่าชื่อแพรสยา เป็นบุตรสาวของท่านพ่อมังสุรเดชนะเพื่อน
ขอเดชะเพคะพระองค์ท่าน หม่อมฉันให้นามว่าแพรสยา เป็นพระราชธิดา ขอเสด็จพ่อมาสุรเดชเพคะ
เพสยา เจ้าสวยมาก สวยกว่าที่ข้ามังโปคิดเอาไว้เยอะเลย เอาอย่างนี้แพสยา ขอบใจมากนะมังคยอ ที่เพื่อนพาเพสยามาส่งให้กับเรา ไปเถอะ ตอนนี้ทุกคนรอเจ้าอยู่กลับไปแต่งงานกับพี่
ไม่ได้เพคะ หม่อมฉันกลับไปไม่ได้จริงๆเพคะ
แพสยา พี่อยากทราบเหตุผล ว่าเพราะอะไร เจ้าถึงกลับกับพี่ไม่ได้
ที่หม่อมฉันแพรสยากลับไปไม่ได้ เพราะว่าหม่อมฉันแพรสยา
เพราะอะไร
หม่อมฉัน
เพราะอะไร
หม่อมฉันเป็นเมียพี่มังคยอแล้วเพคะ
พี่ยา
มังคยอ ไอ้โทนิยศ
องค์ราชบุตร
เจ้าพี่กลับไปเถอะเพคะหม่อมฉันขอร้อง
พระใจเย็นๆก่อนนะพี่ยะค่ะ
ดูหรือไอ้มิตรมึงคิดคด กูเหลืออด สุดอาย มึงแย่งคู่มันคู่หมาย ส่วนกู ต้องกลายเป็นแก้วเพสยา
เจ้าพี่ ฟังกระหม่อมฉันก่อนนะพี่ยะค่ะกระหม่อมฉันอธิบายได้
นี่คู่มันกู
ณวันนี้มังคยอจะต้องขอแพรสยา
ไม่มีทาง
เรารักกัน
กลับไปกับพี่
สัญญากันมาเมื่อตาแป๋วแป๋ว
พี่มังโปสุภาพี่อย่าทำท่ารงเสีย
เข้ามารักเจ้า
ขอพี่จงช่วยกระเชียร์
องค์ราชบุตร ฟังกระหม่อมฉันอธิบายก่อนนะพี่ยะค่ะ
หรือฉันเป็นเมียเขาแล้วจะอาบน้ำขยำสบู่ก็คงขัดถูไม่ทัน น้องขอให้เราเลิกกัน
ไม่
น้องเหมือนน้ำตาลก้อนแก้วเหมือนผลไม้ก็หลัวมีค่าแค่หัว
องค์ราชบุตร ฟังกระหม่อมฉันก่อนนะพี่ยะค่ะ
มัน
เพสยากลับไปกับพี่
ไม่เป็นค่ะเจ้าพี่มันจะกลับไปไม่ได้
ได้
พิชยา
ฟังไว้นะมังคยอ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนมึงกับกู
องค์ราชบุตร
ให้มันจบลง
ฟังกระหม่อมฉันก่อนพี่ยะค่ะ
หยิบดาบ
กระหม่อมฉันอธิบายได้พี่ยะค่ะองค์ราชบุตร
แล้วมาสู้กับกู คนที่จะได้เพสยา นั่นคือคนที่มีชีวิตอยู่เท่านั้น
องค์ราชบุตรฟังกระหม่อมฉันก่อนพี่ยะค่ะ
เดี๋ยวนี้นะเพคะเจ้าพี่ผมจะบอกให้หยุดไงเจ้าพี่เพคะ พี่มังคยอโอ๊ย
เหตุการณ์จะดำเนินไปในรูปใดท่านผู้ชมที่เคารพ
กูจะตามรอยเลือดตั้งแต่หยดแรกจนหยดสุดท้ายของมึง
มังโปไล่ติดตามไป